จอยกวยอู้ลูกเนี่ยตากรอบตอนแลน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 
Ja.
<laughs> มีการฟอดตอนแลนตอนแลนมันนะบอกผัว ใส่ผัวกวยลูก เนี่ยจะกินเนื้อนะคะทุกคน ใส่ผัวนะคะ ใส่บักจอยกวยลูก นี่ อันนี้เป็นก้อยนะคะ ทุกคนก้อยดิบเนาะไปซื้อเนื้อมาไม่รู้เขาทำอะไร จะเป็นใส่เนื้อ ใส่น้ำมันแล้วก็ แล้วก็ใส่ชีสเขาขูดชีสใส่ ค่อยกินไม่เห็นแซ่บเลย ก็เลยไปปรุงใหม่ ใส่พริกขั่วข้าวคั่วปรุง ใส่ผงนัว ใส่ปลาแดกปลาร้าเข้าไป ก็ใส่มะนาวเป็นก้อยเนาะ เนื้อดิบนะเนี่ย นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ ชีสมันก็จะเป็นมันๆนะคะทุกคนก็เหมือนเนื้อติดมันนิดนึง ก็แซ่บนะ มันก็แซ่บอยู่นะ บอกบอกจอย สวัสดีค่ะเฮ็ดยังจอย
Ja. สวัสดีครับ
อ่าวันนี้ก็พบกับ Anjong
An Bakjoy. <laughs>
วันนี้จะได้อะไรมากิน มาดูกันทุกคน มันจะเป็นเนื้อนะเขาอ่านว่าอะไรเนี่ยนี่ยังมันคือเฮฮะจอยดูเลยเส้น
Hä? Hausgemacht.
House แกมา
Hausgemacht.
เฮ็ดอยู่เฮียนนั่นสิปะ House แปลว่า my home บ่
Ja, genau.
แกมาก working that's that's that's
Hausgemacht. Ja.
โอ้ house แกมากอิหยังวะ มันแปลว่าอิหยัง
Working, working, äh, äh, selber, weißt, gab, äh, working up my home, weißt, no gab, äh, machine, weißt,
อือหือ
you understand?
<laughs> บ่รู้เรื่องดอก
No working.
เอามันแกะจังได๋อีบัว
Ja.
ผัวแกะได้กูแกะบ่ได้ปึกเถอะ It is good นี่ทุกคนเรามีอะไรให้ดูแถมแถมแถมวันนี้เราจะมากินเนื้อสดนะคะ <laughs> น้ำลายเฮีย กินเนื้อสดบอกจอยได้ยังกินจอยโซ่ดู
Hm?
ดูไอ้เส้นนี่ยังโชว์ได้บอกจอยมันกินงำๆกินลูกเดียว
Hm. Ich Hunger, weißt?
โอ้ยหิวหลายหิวบอกจอยมันหิว
Das da.
พอน้ำแน่มันหยังนี่ That's it
Das ist äh, Vitello Tonnato.
หยังเนาะโทนาโตกูว่ามันโรนัลโด
Vitello Tonnato.
<laughs> no no โรนัลโด
Nein, Tonnato. Das ist Soße, das da ist Fischi.
มันคือ อืม โอ้น้ำ
Das, das ist Ton, Thunfisch.
เป็นน้ำจิ้ม ไก่ติ
Good taste. I like. Was?
บ่แซ่บ
Warum?
<laughs> กันนี่แกนเนี่ย อันดับก่อนขาเสียก่อนเฮา
Nein, gut, allein.
จอยจอยส้นแก้วดู
Das steigt, no, das steigt gut oder nicht gut, was ist das?
โอ้ดมซะก่อนจอย มาส้นแก้ว อ่า วันนี้วันศุกร์
Schon gelb.
วันศุกร์ส้นผัว อ่าส้นผัวกินน้ำเจ๊กห้วย โอ้ กูคือเป็นนั่นเชียงเชียงสิวะจอย
Hä?
อีกเจอ อีกเอซิเจนได้เด้อเนาะกูก็อ้วนเนาะเฮ้ออีกปุ่มปุ้ยนี่กูฝอซิเจนได้
Ja, aha.
ค่าขี้โพเว้ย
Ah,
เซอ มันอีหยังนี่มันคือมีผัก ผักอีหยังนี่ What is that?
Ich weiß nicht.
ผักมีผักพร้อมทุกคน สลัดหรือเปล่า
Vielleicht.
มันคือว่ามีน้ำจิ้มน้ำเจิ้มอีหยังจางเจียวเรียวอยู่บัดนี้เนี่ย อืม ดูทุกคน อันนี้น่าจะเป็น What is that? เนี่ย
Ah.
คืออะไร
Ja.
ชีส
Cheese, ne?
เป็นชีสว่าสั่นชีสเขาขูดชีสใส่ อืม ชีสก็เป็นเข้มๆ เนื้อกะ อุ้ยทุกคนเหมือนมันมีน้ำมันอ่ะ มันอะไรอ่ะ
มันอะไรอ่ะ
เป็นน้ำมันมันเงียบๆไหมทุกคนเห็นไหม โอ้บอกจอยมันกินไก่สีเมิดแล้ว
Hä? Nein, nein. Hey,
บอกจอยมันกิน
warum du Video?
<laughs> โอ้นางยองยอกินตด สูตรเด้อจอย
Oh.
โอ้ยรอแล้วยี่พ่อ <laughs>
Mhm.
เนื้ออย่างคือมันๆอย่างเงี้ย
Gut oder nicht gut?
อืม
Hä?
นี่ก็
Warum?
เออ กูจะ เดี๋ยวทุกคนเราจะเอาอะไรมาใส่ดี ต้องปรุงซะละมันมันเหมียว
Ja. Warum nicht gut?
วอลูมอ้อยวอลูมอ้อยเอเซนกับอ้อย
I don't know.
คือเอาน้ำมันมาใส่ ขี้เพียสันดอก เดี๋ยวทุกคนเราจะไปแปลงโสมกัน
Mm, fein.
แซ่บบ่ แซ่บจ้ะ
Ja, sehr, sehr. Ah.
ใส่ดีๆอัน
Ja.
กล้องผมพุ่นนะโอ้ว่ามันกระเทยโลดพัวกู
Puma aber geht, ne?
นี่เอาไปแปลงส้ม ซาดา กินแล้วบ่จอย
Nein, weiß genau.
เดอเอเจนนะ
Nein, weiß.
เอาไปแปลงโสมเนาะใส่พริกขั่วข้าวคั่วหัวหอม แล้วก็เลมอน
Mhm.
บักนาวใส่บักนาว ใส่ปลาแดกปลาร้านิดนึง โอ้ย
Zitrone.
Zitrone
Lemon ist Zitrone.
ตอนใหญ่มากทุกคน น้ำลายแตก
Was?
<laughs> Ich kann selfie.
Jetzt ist gut, oder was?
อืม
Ja, jetzt ist gut, ja.
อือหื
<laughs>
อ เป็นกับแกล้มชั้นดี อืม เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด ฮะมันเป็นจังใด
Hm?
เป็นเนื้อที่แบบว่า
<laughs>
ลาบก้อยใส่ซีด ด้า
Ja.
ชีสไว้
Aha.
ทุกคนดู
Diese.
บิ๊กโซชีส เนื้อกับชีสทุกคนมีใครเคยกินไหม
Aha. Aha.
<laughs>
Aha.
เฮ็ดไปทั่วเนาะ
Warum du lachen?
Ich kenne weil
<laughs>
Ich kenne Friday Good for Zähne
Gut für Zähne.
เนื้อมันบ่หยาบกินเนื้อดิบนะคะทุกคน เป็นคนที่ชอบกินเนื้อดิบมาก จอยเบิ่งลูกให้น้ำแม่จอย ลิซ่าอยากกินเนื้อดิบกับแม่เหรอลูก
Ich kann nicht schlafen.
เจอเนื้อดิบนะจ๊ะ ขาดขาดเลือด จอยเอามีดมาปาดเลือด อืม มันก็จะเป็น คล้ายๆกับเนื้อติดมันนะทุกคน โอ้ตอนใหญ่แถวะอีพัว
Ja.
บิ๊กเกอร์โอ้อย่าซีดอย่าซีด อืม แซ่บ เอาไปปรุงใหม่ ข้าวคั่วตำบ่แหลก ข้าวคั่วตำเอง มีความนุ่มลิ้นทุกคน เออ จะกินเนื้อดิบว่าคนมันก็มาแซ่บแต่เนาะ กินดิบได้เพิ่นบ้าเนื้อนี่เธอเธอเธอเนื้อกินดิบเธอ ผัวเห็นผัวเอิญมากิน เอิญมาสิ อืม <laughs> อย่ามาเลียนแบบกูอย่ามาก้อนนี้เด้อ
Was?
ผัวก็มาหลอกหัว อยู่หลังกอง Bakjoy
Was?
กวนจีน
Wo?
หาหยัง กูกูกลัวยังกูถ่ายคลิปนะ
Jetzt ist gut.
อร่อยมากทุกคน กินก้อยดิบอ่ะอ้าว ไปฮะ
Hallo.
เออครับ แล้วลูกก็ตื่นแล้ว อันนี้ก็จะหมดคำสุดท้ายนะคะทุกคน คำสุดท้าย ตกท้ายด้วยลูกไห้อีกคือเก่าอืม อืม ไปแล้ว ใจ
Mm-hmm. What?
ไปตึกว่าไปแล้ว บายบาย
Bye bye.
จืด
Choose.
บ้านเขาว่าจะไปสูดมันมา <laughs> ลูกสาว speak สูด
Bye.
สูด <laughs> ชูด